นายคงเหวอเลยสินะ
นี่มันบ้าอะไรเนี่ย
เรามาถึงชุมทางแล้วค่ะ
อ๋อการผ่าตัดไม่ราบรื่นสินะ
คุณตายไปแล้วแลรี่
คุณเป็นใคร
ฉันแอนนาผู้ประสานงานโลกวิญญาณของคุณ
งานแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
ที่นี่คือชุมทางค่ะให้คุณเลือกที่ที่จะอยู่อย่างนิรันดร์
เอาสักซีดหน่อยไหมเฮีย
และคนที่อยากอยู่ด้วย
จน
แลรี่ฉันอยู่บนเตียงจากนั้น
คุณสวยมากเลยผมมีข่าวร้าย คุณตายแล้ว ใช่รู้ได้ไง
ตั้งชาติหนึ่งแน่กว่าเขาจะรู้ตัวเนี่ย
ขอโทษนะครับผมรอแม่ห่านทองคำนี่มา67 ปีหวัดดี คงจะงงอยู่ผมขอแนะนำให้หายใจลึกๆเข้าและออกหายใจ
ฉันไม่เคยฝันเห็นคุณชัดขนาดนี้
คุณเป็นอย่างที่ผมฝันไว้เลยอ๋อไม่
หมอนี่ใคร
สามีคนแรกตายในสงคราม
คุณไหวไหมโจน ที่รัก ผมรู้เรื่องมันเยอะแต่ไม่ต้องห่วงผมค้นคว้ามาแล้ว
แลรี่
เรื่องแบบนี้คือยังไงสัปดาห์ก่อนเรายังอยู่ด้วยกัน
เกิดตั้งหลายเรื่องในสัปดาห์เดียวคุณตายฉันตายฉันไม่ได้พบสามีทั้งสองคนที่ตายไปแล้วอีกและฉันต้องเลือกสถานที่ไว้อยู่อย่างนิรันดร์ คุณรอฉันตั้ง67 ปีเลยนะ
เมื่อเดิมพันด้วยเวลานิรันดร์แค่นั้นก็แสนสั้น
เปิดมาอย่างหล่อเลย
นายมันเสือซุ่มรอจังหวะทำลายชีวิตคู่ที่ยาวนาน50 ปี
นี่ไม่ใช่การแข่งขัน
มันใช่สิ
ทูนหัวมันคือการแข่งขัน 100%
ที่จริงมันคือการแข่งขัน
นั่นแหละเราถึงมาที่นี่
ผมอยากให้คุณได้ใช้ชีวิตแต่ผมก็อยากให้เราได้ใช้มันร่วมกันด้วยๆผมก็โรแมนติกได้นะจะลงเอยที่ไหนก็ได้
โรแมนติกสุด
ขอเพียงเราได้อยู่ด้วยกัน ปลายปีนี้
คุณต้องทวนความจำเธอว่าทำไมเธอถึงรักคุณ
แค่คุณมีความสุขผมก็สุขด้วยถึงเวลาตัดสินใจครั้งสำคัญ
นิรันดร์นั้นยาวนานเกินกว่าจะมาสำนึกเสียใจ
ในชีวิตหลังความตาย
ตกลงว่า คุณเลือกรักนิรันดร์ได้หรือยัง
สามรักหนึ่งนิรันดร์ 10 ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์